สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากประเทศโปแลนด์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ไม่ได้เจอกันนาน 2-3 เดือนแล้วมั้งไม่ได้ลงคลิป ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ Happy Songkran Festival in Thailand นะคะ Happy New Year in Thailand นะคะ ก็ยังก่อนอื่นก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์กับครอบครัวนะคะเพื่อนๆ ก็ เล่นน้ำอย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ อากาศร้อนมากก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เราก็มาทำคลิปทักทาย ในวันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ โอ้ วันสงกรานต์ปีกายนี้เราก็ได้กลับเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ กลับตรงกับสงกรานต์พอดีเลย แล้วก็ได้ไปอยู่กับครอบครัวนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ วันที่ 13 ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนวันที่ 14 ก็เป็นวัน ครอบครัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วันที่ 15 เป็นวันผู้สูงอายุไหม ถ้าจำผิดก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกๆ ครอบครัวมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ที่เมืองไทย ส่วนที่นี่วอร์ซอนะคะเพื่อนๆ ที่ประเทศโปแลนด์ก็วันนี้ก็อากาศ เมื่อเช้าก็ดีนะคะเพื่อน16-17 องศาที่แรกเราว่าจะออกไปเดินนะคะเพื่อนๆว่าจะออกไปเดิน <laughs> ว่าจะออกไปถ่ายรูปดอกไม้อย่างนี้นะคะเพื่อนพอตอนนี้ บ่าย 3 โมง ไม่ใช่ ตอนนี้บ่ายโมง 39 นาทีนะคะเพื่อนอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนแล้วก็ลมแรงมาก ลมแรงมากนะคะเพื่อนๆก็โอ้โหแล้วก็เปลี่ยน <laughs> แผนไม่ไปกันเพื่อนอยู่บ้านดีกว่าพักผ่อนนะคะเพื่อนเพราะวันนี้เป็นวันพักผ่อนเนาะก็ ส่วนเสื้อตัวนี้นะเหรอพูดถึงเสื้อตัวนี้พูดอาจจะพูดหลายๆเรื่องรวมกันนะเสื้อตัวนี้นะเหรอ <laughs> ใส่ปีละครั้งค่ะ ก็ ซื้อครั้งเดียวค่ะใส่ได้หลายปีมากค่ะเสื้อตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า10 ปีนะคะ <laughs> คือก็ประหยัดเนาะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดยุคข้าวยากหมากแพงนะคะเพื่อนก็ ซื้อมานานแล้วแหละแล้วทีเนี้ยก็เทศกาลสงกรานต์ทีนึงก็จะเอาออกมาใส่ทีนึงแล้วเราก็ได้มีโอกาสเอาเสื้อตัวนี้ติดมาต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อนอย่างถ้ากลับเมืองไทยปีกายเราก็เอาไปที่เมืองไทยด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อเอาไปใส่ในเทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรประหยัดค่ะอย่างน้อยเราก็ ใส่ได้มันก็ได้เข้ากับบรรยากาศนะคะเพื่อนๆก็ ส่วนเราใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศปีนี้เราไม่ได้กลับบ้าน เราก็ได้แต่นอนดูข่าวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองทุกๆวันเหมือนปกติ ก็ได้ชม ข่าวหลายๆช่องนะคะเพื่อนๆที่เขา ถ่ายทอดสดบ้างแล้วก็ลงข่าวให้ดูบ้างทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเป็นถนน หลายๆที่ของเมืองไทยนะคะเพื่อนๆก็ เล่นสาดน้ำกันโอ้เห็นแล้วมีความสุขเนาะเรา ก็มีความสุขนะคะที่ได้ดูที่เขาเล่นสาดน้ำกันนะคะเพื่อนแต่ถ้าจะให้เราไปเล่นแบบเขาเราก็คงไม่ไหวนะคะเพื่อนเพราะว่าเราเป็นคนที่อากาศร้อนมากเราจะเป็นลมนะคะเพื่อน <laughs> คือมันร้อนมากเห็นแล้วก็40องศาใช่ไหม40กว่าใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ ก็นั่นแหละก็ยังไงก็ ให้เขาเล่นดีกว่าเนาะส่วนเราก็ดูดีกว่าเราดูเราก็มีความสุขแล้วนะคะเพื่อนก็ ถนนสีลมนะคะพูดถึง ถนนสีลมก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะเพื่อนเราก็ได้เคยทำงานอยู่ ถนนสีลมนะคะเพื่อนซอยศาลาแดงนะคะถ้าใครอยู่แถวนั้นอาจจะรู้นะคะเพื่อนๆว่า เป็นถนนที่ติดอันดับต้นๆของ กรุงเทพนะคะเพื่อนของเมืองไทยที่ของกรุงเทพนะคะที่เขาเล่นสาดน้ำกันแล้วก็ปิดถนนกันนะคะเพื่อนๆและปีนี้ก็เช่นกันนะคะทั้งถนนสีลมนะคะเพื่อนเขาก็จะปิดถนนเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเขาก็จะเล่นสาดน้ำมีความสุขนะคะ ก็มีน่าจะ5ปีที่แล้วนะคะเพื่อนเราเคย พาลูกไปเล่นลูกทั้งสองคนพา ลูกไปเล่นที่ถนนสีลมนะคะเพื่อนเพราะว่าเรา อยู่ในซอยศาลาแดงเราก็อยู่ในซอยนั้น แล้วทีเนี้ยเราก็ออกมาปากซอยก็แค่เดินมานิดเดียวค่ะก็เล่นสนุกสนานแล้วก็ต่อไปในสวนลุมนะคะเพื่อนก็ใครอยู่แถวนั้นก็อาจจะรู้นะคะเพื่อนๆว่า สนุกสนานนะคะแล้วก็เราเห็นบรรยากาศโหมีความสุขค่ะเพื่อนๆ <laughs> บางทีก็อยากจะมาเล่นเขาแต่ไม่ดีกว่าค่ะปีนี้คือมันร้อนปีหน้าอาจไม่แน่นะคะเพื่อนปีหน้าอาจจะ มีแผนนิดๆนะคะแผนเอาไว้นิดๆอาจจะไปนะคะเพื่อนเพราะปีนี้โอ้คึกคักมากเลยนะคะเพื่อนที่ประเทศไทย แล้วก็ถนนข้าวสารด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถนนข้าวสารนี่โอ้โหคนนี่แน่นมากเลยนะคะแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์เนาะที่หลายๆพื้นที่แล้วก็พัทยาแล้วก็ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นหนองคายไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เนาะหลายๆพื้นที่ค่ะก็ยังไงก็ ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนแล้วก็ดูแล ทรัพย์สินเราด้วยนะคะเพื่อนๆทั้งกระเป๋า กระเป๋าแล้วก็กระเป๋าตังค์แล้วก็มือถือด้วยนะคะเพื่อนยังไงก็ดูแลความระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็ระวังให้มากๆนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เนาะแล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะคะเพื่อนๆก็ ปีนี้ไม่ได้กลับนะคะเพื่อนๆก็แต่เห็นทุกๆคนมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยเนาะเราก็สุขเนาะก็นั่นแหละก็ขอให้ทุกๆครอบครัวมีความสุขนะคะเพื่อนๆก็ ใส่เสื้อเข้ากับบรรยากาศ <laughs> สักหน่อยนึงนะคะก็ถึงจะอยู่ต่างประเทศแต่ใจเรามันเป็นใจคนอยู่แต่ตัวค่ะใจอยู่เมืองไทยค่ะ นอนกลางวันนอนกลางวันอย่างเงี้ยก็ดูข่าวนะคะตื่นขึ้นมาก็เห็นข่าวแล้วก็เราก็ตามดูว่าถนนตรงนู้นตรงนี้ก็เล่นยังไงสาดน้ำวันไหนอย่างเงี้ยก็ สนุกไปกับเขานะคะเพื่อนๆแล้วก็โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้เจอกันนานก็ ไม่ว่ากันเนาะยังไงก็ขอ ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะเล่นสงกรานต์เสร็จนะคะแล้วก็เดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆกลับไปชาร์จ พลังกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวนะคะเพื่อนๆอยู่กับพี่กับน้องกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะเพื่อนๆก็ ชาร์จพลังเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาสู้งานต่อไปที่เมืองไทยไม่ใช่ที่กรุงเทพอีกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็เดินทางปลอดภัยนะคะขับขี่โดยปลอดภัยนะคะทุกๆครอบครัว เดินทางปลอดภัย ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะเพื่อนๆมีสตินะคะ ขับไม่ดื่มนะคะเพื่อนๆก็ ก่อนจบคลิปนะคะเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเพื่อนๆอย่าเจ็บอย่าจนนะคะก็ขอให้โชคดีปลอดภัยปลอดโรค ร่ำรวยเงินทองนะคะสุขภาพสำคัญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะวันนี้เราก็มาทักทายเพื่อนๆด้วยเสื้อ ลายดอกแล้วก็กางเกงช้างนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ Thank you for watching See you next video ค่ะไม่ได้พูดนานแล้วพูดกลับไปกลับมาก็ขอโทษนะคะเพื่อนบ๊ายบายค่ะ Have a nice day ค่ะบ๊ายบาย Thank you for watching บ๊ายบายค่ะ ให้ดูกางเกงช้างนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กางเกงช้างค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย